ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหละทุกท่านด้วยครับ อยู่กับกระผม BossggAFK All Content All Everything นั่นเอง ท่านผู้ชมก็คงแบบโอ้เพลงอะไรเหรออ๋อใช่มันคือเพลงวันลอยกระทงยังไงล่ะห้ามไม่ใช่ วันเพลงนี้คือเพลงวันเด็กเด็กมันที่จริงมันชื่อเพลงว่าอะไรวะเออนั่นสิชื่อเพลงว่าอะไร เพลงที่ผมนั่น ฟังเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นเพลงเด็กเอ้ยเด็ก เด็กดีเด็กดีดีใจเย็นใจเย็น คือที่ผมคึกไม่ใช่นะคือมันกับนักข่าวไปหน่อย มันกับข่าวไปหน่อยครับ ใส่มันจัดเกินไป <coughs> ข่าวก็นานแล้วแหละ3 ปี <laughs> โอ้มันรู้สึกสะใจมากเมื่อ จับได้นั่นเองเหรอสะใจมาก มาวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยวันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะรู้กันดีแล้วสำหรับใครที่เป็นเด็กกันที่กำลังดูช่องBossggAFK All Content All Everything นั่นเองซึ่งวันนี้เป็นวันเด็กนั่นเอง วันเด็กแห่งชาติ ซึ่งวันเด็กแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะ หมายถึงของประเทศไทยอ่ะแต่ละปีจะไม่เหมือนกันวันนะวันที่อ่ะเช่น18 14 16บลาบลาสิกาจะโกรบสิเรามาดูประวัติกันดีกว่า เรามาดูประวัติกันดีกว่าประวัติวันเด็กนั้นจะมีอะไรบ้าง ดีมาก <laughs> พูดไป ไม่น่าเลย ที่จริงแบบจะพูดแบบเอ้ยเดี๋ยวให้มันซับซ้อนดีกว่าให้มันฟังด้วยโอ้โหผลลัพธ์นี่แบบสุดยอด รู้สึกแสงมันช่างจ้าเสียเหลือเกิน เนี่ยของพิเศษของผม <laughs> เอาไว้กันแสงไว้ ถึงผมรู้สึกว่าเอามาเป็นอย่างเงี้ยมันรู้สึกเหมือนเสียงดังๆเนาะเคยเป็นกันมา น้อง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  เฮ้ยถามงานครูภาษาไทยดีกว่าครูครับวันนี้งานภาษาไทยมีอะไรบ้างครับอ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่ครูภาษาไทยนี่ตุ๊กตาภาษาไทย <coughs> เรามาดูกันดีกว่าวันเด็กแห่งชาติมี จัดขึ้น เพราะเยี่ยงไร จัดขึ้น วันอะไรจัดขึ้นวันปีเยี่ยงไรนั่นเองเอาละเริ่มคึกแล้ว โอเควันเด็กแห่งชาติกำหนดให้มีเป็นครั้งแรกในวันจันทร์ของเดือนตุลาคม พ.ศ. 2498 ตามเสนอของ VM กูกานีผู้แทน องค์การสห พันธ์เพื่อ สวัสดิภาพเด็กระหว่างประเทศแห่ง สหประชาชาติยาวเหมือนกันนะเนี่ย ยศนี่ยาวจริงๆทำให้วันดังกล่าวเป็นวัน World Children Day นั่นเองเหรอหรือวัน ตามแปลของผมเองนะคือวันเด็กโลกนั่นเองเหรอ เพื่อตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนรวมถึงปลูกฝังให้เด็กๆเข้าใจบทบาทและรู้จักหน้าที่ ในการมีส่วนร่วมกับสังคมในฐานะพลเมืองโลกทำให้ทั่วโลกจัดงานวันเด็ก อย่างเป็นทางการนับแต่นั้นมาเป็นต้นมา สำหรับประเทศไทย น้ำลายกระเด็น สำหรับประเทศไทยจัดงานวันเด็กแห่งชาติเป็นครั้งแรกในวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2498 มุกนี้แกเหรอ ตามมติขององค์การสหประชาชาติต่อคณะ อ๋อแชทขึ้นต่อคณะรัฐมนตรีมีความเห็นว่าช่วงเดือนตุลาคมที่จัดงานวันเด็กนั้น ตกกับฤดูฝนของในประเทศไทย ทำให้ไม่สะดวกต่อการจัดงาน อีกทั้งวันจันทร์เป็นวันทำงานที่ผู้ปกครองไม่สามารถพาบุตรหลานมาร่วมงานได้ เศร้า รู้สึกขำกับตัวเองแล้วอ่ะ ถึงไงนะ จึงเสนอให้จัดงานวันเด็กในวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราเท โอ้กรีบกันนะเนี่ย จะได้ไวๆ โดยเริ่มประกาศใช้ครั้งแรกในปี 2508 จนถึงปัจจุบันนี้ ท่านผู้ชมบอกโอ้โหมุกเดิมอีกแล้วอันเนี้ยโอ้เบื่อเบื่อเบื่อจะไม่เบื่อเหรออุกเจ้านี่นะเบื่อ และความเชื่อละความเชื่อร้ายจะ 49% แล้วเนี่ยตอนเนี้ย และความดีปาประมาณ 80ไม่ใช่ไปถึงประมาณ 45% ละ ถ้า45จะอารมณ์มันจะประมาณเนี้ยโอเคคำขวัญวันเด็กประจำปี 2564 หรือ ไม่หรือไม่มีหรือ ทำเนียบปฏิบัติของนายกรัฐมนตรีไทย จะมอบคำขวัญวันเด็กเนื่องในวันเด็กแห่งชาติเป็นประจำทุกปี โดยเริ่มใช้คำขวัญวันเด็ก ครั้งแรกในพ.ศ. หรือพุทธศักราช ปีที่ 2499 หรือ 2499 นั่นเองสมัยจอมพลป.แปง แปกเขียนอย่างนี้จริงนะ พิบูลสงครามและ วางเว้นไปถึง2ปีจนกระทั่งปี 2502 สมัยจอมพลสฤธนรัตน์ ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีการกลับมามอบความขวัญในวันเด็กอีกครั้งนับแต่นั้นก็ถือเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีทุกสมัย ปฏิบัติสืบต่อกันมา <laughs> ไอ้ด่าเมื่อกี้ยังได้เลย สำหรับวันไม่ใช่สำหรับคำขวัญวันเด็กปี 2564 โดยนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวลองแบบนี้มั่งว่าโดยนายกรัฐมนตรีเอาเสียงไม่ค่อยต่างเลย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฮะอ่านชื่อผิดเหรอ เดี๋ยวแป๊บนะ นี่มันก็อ่านว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่เหรออ่ะเฮ้ยใจเย็นด้วยใจเย็นใจเย็นไม่เฟนเอาเดี๋ยวนะ พลเอกประยุทธ์จันทร์อังคารฮะผิดอีกแล้วเหรอ เฮ้ จันทร์ อังคารมันก็เอาอากวะ ฮะอย่าโดนเข้าคุก ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นนะครับขอต้องเอา ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งเอาผมเข้าคุกนะฮะใจเย็น โดยนายก รัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโอ้ยพอเถอะอย่างเงี้ยใช่ไหมท่านผู้ชมบอกโอ้โห เฮ้ยพอเถอะพอเถอะนะ พอมุกเดิมแล้วโอเคเอาจริงจังนะจริงๆนะจริงๆนะโอเคโดยจริงๆอันนี้จางยิ่งกว่าเดิมอีกโอเคโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายะ คือเด็กไทยวิถีใหม่ ร่วมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรม นั่นเองเนาะ รู้สึกว่า เพลงนี้ช่วยได้เนาะดีเนาะนั่นอันนี้ได้จาก ของขวัญวันเด็กตอนปีก่อนโอ้โหดีมากได้ของจากครูด้วย <laughs> ดีกว่าคนอื่นด้วยแหละ <laughs> ฮะความชั่วร้ายเพิ่มมาเกือบ50หรอเฮ้ยเดี๋ยวลดความชั่วร้ายก่อนเดี๋ยวความชั่วร้ายจะบังเกิด โอเคเนาะวันนี้เราไม่ได้มาจะร้องเพลงอะไรทั้งสิ้นวันนี้เราจะมาอ่านคอมเมนต์ผู้ชมนั่นเองเนาะหลังจากที่ไม่ได้ มาเสียปี อ่ะฮะ shutdown ตัวเองเหรอไม่ได้ shutdown ไม่ใช่ shutdown ผมไม่ใช่เครื่องผมไม่ใช่คอมพิวเตอร์หรอกโน้ตบุ๊กทั้งนั้นนะจ๊ะ <coughs> คอมเมนต์ที่เราจะอ่านเนี่ยเราจะอ่านจากคอมเมนต์ ทุกคนคิดเดี๋ยว ทุกคนคิดว่าวันเด็กปี 2564 อยากได้อะไรนั่นเองยอดวิวนับตั้งแต่ อัพคลิปมาแล้ว 5 วัน มี การดูทั้งหมด 20 ครั้ง มียอดไลค์5โอ้ใช้ได้เหมือนกันมียอด dislike 2ลูกใจเย็นนะลูก ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ซึ่งมีคอมเมนต์ทั้งหมดถ้าไม่รวมคอมเมนต์ที่ผมนั้นบอกว่าทุกคนช่วยพิมพ์กันเยอะหน่อยนะครับจะเอาไปทำคลิป รวมทั้งหมดแล้วมีทั้งหมด แล้วก็มีทั้งหมด4คอมเมนต์ เอาตบมือสิครับโลไลโอ้โห อย่าตื่นอย่าโมแต่ตื่นเต้นตบมือด้วยสิอย่ามันไม่มัน มาคอมเมนต์แรก คอมเมนต์เราจะนับคอมเมนต์จากที่ล่าสุดเลยนะ คอมเมนต์นี้จาก Channel BossggAFK Yellow Clip ชื่อช่องนี่มันคุ้นๆจริงๆนะเนี่ย แทน BossggAFK Yellow Clip นั่นเองเหรอเขาได้พิมพ์คอมเมนต์เมื่อ5ชั่วโมงที่แล้ว โดยคอมเมนต์ว่า อยากให้โควิดหมดโลกครับโอ้คนนี้เป็นคนดีนะเนี่ยอยากให้เชื้อไวรัสโคโรนาไวรัส2019 หายนั่นเองเหรอ แต่เขาพิมพ์มาชื่อใหม่นั่นเองว่าชื่อโควิด -19 มาเม้นขับไปเม้นของสาวคนหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่นั่นเอง สาวคนนี้ background นั้นมีหลายเฉดเหลือเกิน ชื่อเขาได้ทำการเม้นเมื่อ5ชั่วโมงที่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวถามจริงนะข้างบ้านไม่โบดมากเหรอว่าถามจริง ใน5ชั่วโมงที่แล้ว ได้ <laughs> ช่องนี้ช่องชื่อว่า น้ำ ถูกแล้วอันนี้แหละนี่ไงเนี่ยโอเคนะเขาได้พิมพ์คอมเมนต์ไหมว่า อยากได้1 ล้าน sub เดี๋ยวเขาเป็นผู้หญิงหวะเอ้ยไม่ใช่คนคนนี้เขาเป็นผู้หญิงนี่หว่าเราต้องทำเสียงอาโอมิ <coughs> อยากได้1 ล้าน sub พร้อมกับโล่และอยากได้เงิน แล้วก็อีโมจิหน้ายิ้ม2ตัว ดีนะไม่ใช่3ตัวไม่อยากโชว์ I love you อีก เป็น เมนที่ว่าอยากได้เงินกระชิบไปไม่ว่อเลยจริงและอยากได้ความโด่งดังด้วยแล้วพร้อมโหลด YouTube 1 ล้าน sub นี่ได้โล่อะไรวะเดี๋ยว ล้าน sub ได้โล่เงินโล่อะไรวะหมื่น sub ได้โล่เงิน แสน sub ได้โล่ทอง ล้าน sub ได้โล่อะไรวะ ได้ดิ ล้าน sub ได้โล่อะไรอ่ะ หรือผมจำผิดหรืออะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ คำถามไม่ใช่ <laughs> คำตอบถัด คอมเมนต์ถัดไป จากการที่ดูโปรไฟล์แล้วเนี่ย คือเขาเป็นสายรำแถมมี แถมมี สติ๊กเกอร์อันแสนหลากหลาย ซึ่งช่องนี้ได้พิมพ์คอมเมนต์เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วโอ้โหนี่ขนาดขอมาตอนเที่ยงได้1ชั่วโมงที่แล้วบ้าบอกแต่จริง <coughs> ชื่อ channel <coughs> ชื่อ channel นี้ชื่อว่าน้ำใช่วะ โอ้ยโทษโทษโทษชื่อน้ำ Channel <coughs> ซึ่งช่องนี้นั้นได้พิมพ์มาว่า อยากให้ผู้หญิงแก้วเหรอเนี่ย <coughs> อยากให้วิชาคณิต หายไป โอ้วิชาคณิตนั่นหรือสำหรับผมนั้นเหรอ โคตรนรกเลยครับพี่น้อง นึกว่าอยู่กันในนรก ถ้าเกิดวิชาคณิตหายไปเนี่ยการนับคำนวณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ไป90ก็จะหายไปนั่นเองอ่ะ คอมเมนต์สุดท้าย คอมเมนต์ที่เป็นสายก็เล่าเรื่องและ เราเดี๋ยวและ cast เกมผีที่BossggAFK นั้นไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่ รูปโลโก้นั้นมีคำว่า Two Gamer เดี๋ยวไอ้นี่ยังไม่ขึ้นเลยไอ้นี่ผมก็อธิบายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังหมุนอยู่เลย <laughs> ซึ่งเขาได้โปรไฟล์นั้นได้มีรูปเป็น น่ากลัวไปกันแรกเพิ่งรู้ รูปเป็นหัวลำโพง และชื่อ channel นั้นสุด <laughs> ก็ผิด ชื่อ channel นั้น นั้นแสนดีเหลือเกินไม่เหมือนใคร และก็ช่องนี้นั้นเป็น <laughs> ช่องที่ผู้แสดงความเห็นเป็นหนึ่งที่ได้รับ <coughs> เป็นคนหนึ่งที่ได้รับหัวใจจากช่อง BossggAFK All Content Everything เยอะมากที่สุดนั่นเอง ชื่อช่องว่าชิปปี้ใน Channel ก็อย่าลืมถ้าเกิดคุณชอบการเล่าเรื่อง ก็ลองติดตามช่องนี้ได้ คุณชอบการร้องเพลงผมแนะนำให้คุณติดตามช่องชื่อว่าน้ำนะ ช่องที่เล่าประสบการณ์แนะนำช่องน้ำ Channel ช่องคลิปที่ติดเหลืองจากช่อง BossggAFK แนะนำช่อง BossggAFK yellow clip นั่นเองเหรอซึ่งเขาได้เมนมาว่ากลับมาเขาเลยอะ <coughs> อ๋อใช่ลืมบอกไปว่า คอมเมนต์นี้ได้เมนมา5 วันที่แล้วอู้เป็นคนดีมากเลยเม็ดดีดี เราทำการให้หัวใจไปเลย หัวใจจริงๆนะเอ้ยจบเย็นหัวใจต้อง <coughs> เขาได้เมนบอกว่าอยากได้1,000 sub ครับเฮ้ยเดี๋ยวเสียงเขามันจะออกไงวะ
สวัสดีครับผมBossggAFK นะครับ วันนี้วันเกิดของผม วันนี้ผมจะมาบูชายัญเค้กนะครับ นี่นะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอะท่านผู้ชม เฮ้ยเสียงประมาณเข้มๆหน่อย <coughs> มันต้องออกเสียงไงวะ เดี๋ยวข้าพเจ้านี้ขอดูก่อนไปแป๊บหนึ่งนะ เสียงมันจะออก สวัสดีครับผม BossggAFK วันนี้คือวันเกิดผมนะครับเสียงนี้แล้วกันเนาะ <coughs> เขารอบนี้เขาได้ทำการเม้นมาว่า <laughs> ลืมเสียงเลย อยากได้ 1,000 sub ครับไม่มันไม่เข้มพออยากได้ 1,000 sub ครับเฮ้ยไม่ เสียงไม่เข้มพออ่ะ มันต้องอย่างนี้ดีกว่าอยากได้ 1,000 sub ครับโอ้อันนั้นมันมัมมี่แล้วล่ะ เอาเสียงธรรมดาของผมเลยแล้วกันเนาะอยากได้ 1,000 sub นะ อยากได้ 1,000 sub ครับอู้เป็น channel ที่ควรจะได้ 1,000 sub จริงๆนั่นแหละแต่ด้านตัดต่อให้ ใช้ได้ไม่ถึงขั้นแย่ แต่โอ้ตัดต่อใช้ได้ นั่นเองเหรอถึงบางครั้งมันจะแบบมีแป๊บหนึ่งเสียเถอะก็ไม่ว่าอะไรเพราะผมก็เป็นนั่นแหละ <laughs> และนี่คือคอมเมนต์ทั้งหมดที่ท่านผู้ชมมาเป็น <laughs> ผมนี่แบบ ซาบซึ้งที่ท่านผู้ชมมาเม้นจริงๆนะเนี่ย ซาบซึ้งจริงๆอะ ไปกลับไปดูเกมดีกว่า และนี่คือทั้งหมดของเกมไม่ใช่และนี่คือทั้งหมดของคลิปวันเด็กปี2564ปีแห่งโคโรนาไวรัส และรอบ2นั่นเองขอเรียกงี้แล้วกันเพราะว่า เดือนมกรานี่แหละคือมีโควิดแล้วรอบ2มานั่นเองโคตรแรงแรงมากโดนโรงเรียนปิดเลย ซึ่งทำให้ผมนั้นได้หยุดเดือนมกราทั้งเดือนเลยอ่ะน้อง แต่ การหยุดครั้งนี้มันไม่ใช่สวรรค์อย่างที่คิด แต่มันคือดังนรกชั้นดีเพราะว่าการบ้านมีทั้งหมด12วิชาฮะรวมทั้งเพิ่มเติมด้วยนะ และแต่ละวิชานี่แบบ แต่ละวิชานี่ให้แบบ นึกว่าผมเป็นไอเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะ ก็วันเด็กปีนี้นะ ขอให้ทุกคนนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมนะกำลังดูคลิปนี้ขณะที่โควิดยังระบาดหรือไม่ระบาดแล้วหรือโควิดจะหายไปจากโลกนี้แล้ว ผมจะบอกสำหรับคนที่โควิดยังอยู่แล้วกันเนาะสำหรับใครสำหรับที่โควิดยังมาอยู่ก็ขอให้ ทุกคนรอดจากการเป็นโควิดทุกคน ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง ที่ออกจากบ้าน ออกจากระเบียงนี้ก็พอได้ไม่ต้องใส่ก็ได้หรือใส่ก็ได้แต่ฝุ่น PM 2.5 ก็ระวังด้วยแล้วกันเนาะ ก็ใช้หมั่นล้างมือเวลากินข้าวเนี่ยหรือ เวลาจะกินข้าวไปล้างมือสัก20หรือเอาสัก1นาทีแล้วกันเนาะเอาเน้นเอาสะอาดจริงๆอ่ะ แบบมีคนโทรมา ฮัลโหล
ปิ้งเปล่า
เอา
เอากี่ไม้
กี่ไม้ก็ได้แม่
อ้าวจะซื้อถูกไหมเนี่ย สี่
4ก็ได้
อ่าแล้วเลิศลงมาเอาเลยลูกนมเปรี้ยวด้วย
ไม่ โอเคก็ได้ เศร้า
พอสิ
<laughs> กำลังพูดดีๆเลยแม่มาบัดทดสังคมชิบเป่งเลยแบบแม่โทรมาปุ๊บอาให้รู้กันเลยฮะเดี๋ยวมีคนมาว่าเอ้ย มันจะเกิดความสุขตัวเปล่าคือแม่ผมก็รู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวแม่ผมจะได้ดังและแม่ผมก็จะตั้งชื่อช่องว่าแม่ BossggAFK Channel <laughs> โอเคเนาะก็สำหรับใครที่รอดเนี่ยขอให้รอดต่อไปส่วนใครเป็นโควิดแล้วก็ขอให้หายโควิดไวๆขอให้ไม่เจออาการหนักเท่ากับมะเร็งนั่นเองเหรอ โควิดนี่แรงกว่ามะเร็งอะบอกก่อนส่วนโควิดที่หายแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าเกิดทะเลาะกับครอบครัวใดก็ขอให้หยุด และเรามาฟังกันดีดีกว่าแต่หากครอบครัวนั้นไม่ฟังแล้วก็คุณก็ลองใช้ความชั่วร้ายทั้งหมด 100% แล้วก็ลองดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองเหรอ ตัวเองฮะเกินถึง 100% แล้วไม่เคยถึง 100% นะครั้งแล้วก็ไม่อยากใช้ 100% ด้วย เพราะว่ามันจะ ดังนรกนั่นเองเหรอแต่ก็ช่างมันเถอะ ถึงแม้ผมนั้นไม่ใช้อารมณ์โกรธถึง 100% อ่ะหรือใช้อารมณ์แห่งความชั่วร้าย 100% นะ ก็มีความชั่วร้ายตัว ทุกคนนั้นมีสองด้านหมดแม้กระทั่งคนดีก็ยังมีในด้านแย่ใน ยังมีด้านแย่อยู่ถึงจะแยก100ทุกคนนั้นมีหมด ยกเว้น ไม่พูดดีกว่า <coughs> ก็ ส่วน วันเด็กปีนี้ก็คงไม่ได้จัดงานอะไรกันแล้วสินะ ปกติผมก็ไม่ได้ไปงานวันเด็กหรอกก็อยู่ที่บ้านเศร้า ที่จริงก็ไม่อยากไปด้วยแหละก็อยู่ที่บ้านแหละสบาย คือเคยไปวันเด็กงานวันเด็กแค่ประมาณ1ครั้งเองมั้งจำได้เท่าที่จำได้คือตอนนั้นยังไม่ค่อยเข้าสังคมอ่ะยังอายอยู่ไง แต่ตอนนี้เหรอก็เราก็เผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากลัวนั่นเองเหรอเรากลัวความมืดเราก็สู้กับความมืดสิ เรากลัวอะไรดีวะคางคกเราก็สู้กับคางคกโดยการที่เราเอามีดช็อต ไม่ใช่มันเป็นการผิดศีลเลยนะ แล้วแต่ความเชื่อบอกก่อน ศีลมันก็ทำให้เราแบบ มันให้แบบช่วยเราให้ว่าไม่ทำความเร็วแบบ ไม่ทำความเร็วไม่ให้แบบ มี คนตายอะไรพวกเนี้ย <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากก็แหละ <laughs> ถ้าเกิดแม่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษเรื่องการโทรไปคิดที่ด้วย ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผม กดแชร์ให้คนอื่นรู้ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเองอ๋อเผื่อบางคนสงสัยว่าไอ้ตรงนี้ไปขาดอะไรคือมันใส่อยู่เงี้ย <laughs> งั้นแหละ แล้วก็ตรงนี้ด้วย <coughs> ยังไม่โชว์นมมวยใจเย็นนะ YouTube ใจเย็นนะเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น YouTube ใจเย็นอย่าไม่ ก็ thanks for watching everyone ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ทุกคนนี่เองเนาะสวัสดีบ๊ายบาย เอ้ยรู้สึกมันลืมทำคลิปอะไรเปล่าวะ คลิปโปรโมท การแข่งขันไอ้ผลการแข่งขัน อะไรวะ ช่างมันเถอะอย่ารีบไปทำคลิปกันเนาะบ๊ายบาย